รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันอีกครั้งกับรายการ REFORM พลิกโฉมรพสตรายการที่ทำให้คุณผู้ชมทุกท่านรู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสิ่งที่ควรรู้ของการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขของประเทศไทยกับดิฉันดรนายค่ะ สัปดาห์นี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยกันค่ะเนื่องจากท่านนายกติดภารกิจในพื้นที่ท่านรองนายกจะมาให้วิสัยทัศน์และแนวคิดภารกิจการถ่ายโอนของจังหวัดสุโขทัยไปฟังกันเลยค่ะ
เออกับผมว่าที่ร้อยเอกดรเทียนชัยทองวินิจสินครับเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยวันนี้ท่านนายกได้มอบหมายให้ผมนั้นปฏิบัติหน้าที่แทนเพราะว่าท่านออกไปมีภารกิจที่ ชุมชนครับ วิสัยทัศน์นั้นที่ท่านได้ให้กับสภาไว้ก็คือว่า ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยนะครับว่าเป็นองค์กรน่าอยู่นะครับทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขจัดระบบบริการสาธารณะ ให้ อย่างพอเพียงและเท่าเทียมกันและก็ทั่วถึงด้วยครับอันนี้คือวิสัยทัศน์ของท่านนะครับส่วนในเรื่องของหลักการบริหารของท่านนั้นนโยบายของท่านนั้นก็จะมีอยู่ห้าข้อด้วยกันนะครับก็คือในเรื่องของนโยบายด้านการเมือง นโยบายด้านเศรษฐกิจนโยบายทางด้านพัฒนาสังคม นโยบายทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและนโยบายทางด้านการบริหารจัดการสำหรับรพสตที่ท่านดรมนูภูประเสริฐนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับได้รับเข้ามาในช่วงแรกนี้ทั้งหมดอยู่สิบแปดแห่งด้วยกัน ระดับกลางสิบเอ็ดแห่งแล้วก็ระดับเล็กแปดแห่งครับคือในในด้านนี้ในส่วนแรกที่มาเนี่ย ท่านนายกดรมนูภูประเสริฐเนี่ยได้ออกเยี่ยมทุกรพสต เพื่อจะทราบในเรื่องของความต้องการความพร้อมหรือสิ่งที่ขาดแคลนสิ่งที่จะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนอย่างนี้เป็นต้นท่านลงไปก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นกับบุคลากรในรพสตทั้งสิบแปดแห่งที่โอนย้ายมาอยู่กับเรา เช่นท่านจัดสรรงบประมาณไว้เพิ่มให้พัฒนาสถานที่ให้มีความสวยงาม ดูแล้วคือคนที่ประชาชนที่มาใช้บริการเนี่ยนะเกิดความสบายใจอ่ะก็เกิดความพึงพอใจทั้งประชาชนด้วยนะครับทั้งอสม ทั้งรพสตในพื้นที่ด้วยครับอย่างนั้น เอ่อก็คือคงจะเป็นในเรื่องของในแง่ของด้านกฎหมาย ในส่วนของกฎหมายของรพสตที่อยู่กับกระทรวงมหาดไทยนั้นนะครับ ก็ยังไม่ได้ออกมานะครับแต่ว่ารพสตเดิมเนี่ยเขามี เขามีกฎหมายของกระทรวงสาธารณสุขเขาอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องจะต้องเร่งนะครับออกกฎหมายออกมา ยกตัวอย่างเช่นในแนวระเบียบของผู้ที่จะเข้าสู่ตำแหน่ง นะครับตำแหน่งของผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมส่วนตำบลเนี่ยนะครับว่าควรจะมีคุณลักษณะอย่างไร แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ จะเป็นพนักงานหรือว่าเป็น ลูกจ้างประจำเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ชัดเจนไม่มี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเกิดความกังวลอยู่อยู่กับบุคลากรในหน่วยงานเดิมแต่ว่าท่านนายกก็ได้บอกแล้วว่าใคร ทำหน้าที่อะไรอยู่ เมื่อมาอยู่กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยนะครับอบจ.สุโขทัยเนี่ย ก็ยังต้องทำเหมือนเดิม เพียงแต่เปลี่ยนหัวข้อกระดาษแค่นี้ จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนั้นมาเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด หนึ่ง การทำงานนั้นจะต้องไม่น้อยไม่ด้อยกว่าปกติไม่ด้อยกว่าที่ทำงานเดิม และ จะต้องดีกว่า ก็คือดีกว่าที่เคยทำอยู่เช่นเขาทำยังไงก็ให้ทำในคุณภาพเหมือนเดิมให้ได้คุณภาพเหมือนเดิมแล้วก็พัฒนาสิ่งที่ทำนั้นให้ดีขึ้น โดย ท่านนายกจะลงไปช่วยกำกับดูแลติดตาม นะครับเพื่อให้ประชาชนที่มาใช้บริการนั้นเกิดความมั่นใจ ไม่มีความเหลื่อมล้ำ นะครับทุกเพศทุกวัยนั้นจะต้องได้รับการบริการอย่างเท่าเทียมกันและก็ทั่วถึง นะครับไม่มีการเลือกปฏิบัติ อย่างนี้นะครับที่ท่านต้องการ จากการที่ได้ติดตามท่านนายกเนี่ย ลงไปพื้นที่ไปเห็นเนี่ย ในสภาพของ เราเราก็เข้าใจนะ เหมือนกับว่า ครอบครัวหนึ่งเนี่ย ถ้ามีลูกแค่ ตีว่าสิบแปดคน กับมีลูกร้อยคนเนี่ยมันค่อนข้างที่ในเรื่องของงบประมาณค่อนข้างที่จะจะเป็นก้อนโต เพราะฉะนั้นการที่จะกระจายอะไรลงไปนั้นมันก็คงจะต้อง กระจายไป ทีละส่วนไม่ใช่ทั้งหมดเลย แต่อันนี้ของท่านนายกในที่จากการติดตามเนี่ยท่านปูพรมให้เลยสิบแปดแห่งเท่าๆกันหมด นะครับขณะเดียวกันก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะ พื้นที่บางแห่ง เจ้าที่มีมีความมั่นใจ นะครับเราเองก็จะลงไปช่วยดู นะถ้าเกิดวันนั้นเขามีหน่วยเข้ามาออกหน่วยไปเราไปช่วยได้ก็ไปช่วย นะครับช่วยดูแล ก็จะทำให้เกิดผู้ที่มาใช้บริการนั้นเกิดความมั่นใจเกิดความสบายใจไม่เครียด
คุณผู้ชมคะ ช่วงหน้าเราจะไปลงพื้นที่รพสตกันค่ะ ช่วงนี้เราจะไปลงพื้นที่รพสต รพสตที่นี่จะมีความน่าสนใจอย่างไร เราไปฟังท่านผอ.เล่าให้ฟังกันค่ะ
ดิฉันนางกิติการอินสัตยพงศ์หัวหน้าฝ่ายกิจการคณะผู้บริหารรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขอบจ.สุโขทัยค่ะ ในภาพรวมเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยแรกๆก็ค่อนข้างจะขลุกขลักนิดนึงค่ะเพราะว่าด้วยปัจจัยหลายอย่างนะคะทั้งบุคคลทั้ง ต้องต้องปรับตัวเข้าหากันนู่นนี่นั่นแต่พอมาได้สักระยะหนึ่งเราก็ค่อยๆจูนเข้าหากันค่ะก็ ปัญหาอะไรต่างๆนี้ก็ก็เบาบางลงบ้างแล้วค่ะ ปัญหาอันดับแรกนี่จะเป็นเรื่องบุคลากร ที่ไม่เพียงพอคือทางกองเองก็มีบุคลากรน้อยเพราะเป็นกองที่เพิ่งตั้งใหม่ ได้ไม่ถึงปีรู้สึกกองเนี่ยจะมาพร้อมๆกับไอ้ที่ถ่ายโอนมาด้วยบุคลากรของที่ถ่ายโอนมาก็ไม่พอค่ะงบประมาณที่ทางสำนักงบจัดสรรมาให้ก็ไม่เพียงพอ ค่ะแล้วเราก็ขาดศูนย์ประสานงาน อย่างเช่นเราอยากจะทราบแนวทางระเบียบกฎหมาย มันยังไม่มีความชัดเจนนะคะก็ก็ยังไม่มีศูนย์กลางที่ที่จะให้เราประสานไปค่ะ แนวทางการแก้ไขอย่างเช่นบุคลากรเนี่ยท่านนายกก็ประกาศเป็นในๆไปว่า รับโอนใครที่ประสงค์จะรับโอนมา ท่านก็ยินดีที่จะรับโอนส่วนงบประมาณนี่เราก็ ติดต่อประสานสำนักงบไปเรื่อยๆว่า เป็นไปได้ไหมที่เขาจะต้องโอนงบประมาณเพิ่มเติมให้เราให้เพียงพอต่อการใช้จ่ายของเรานี่ทางท่านนายกก็ ปฏิบัติตามหนังสือสั่งการซึ่งเพิ่งมาเมื่อไม่กี่วันนี้นะคะว่าให้ใช้เงินที่เหลือจ่ายจากของสำนักงบเอามาถัวถัวเฉลี่ยจ่ายได้ก็ก็ช่วยบรรเทาปัญหาตรงนี้ลงไปได้ได้บ้าง คือถ้าตามนโยบายท่านนายกนะคะที่ท่านตัดสินใจรับรพสตทั้งสิบแปดแห่งมาเนี่ยท่านก็มีความตั้งใจเพราะท่านให้ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของประชาชนในเขตพื้นที่ที่ท่านดูแลอยู่สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราจะต้องมาช่วยกันพัฒนาและยกระดับการบริการทางสุขภาพของหน่วยงานที่เรารับถ่ายโอนมาให้ ให้มีความพร้อมให้ครอบคลุมทุกกลุ่มวัย แล้วก็ให้ตรงตามความประสงค์ของประชาชนที่ต้องการการบริการจากรพสตที่ถ่ายโอนมาค่ะ ในเบื้องต้นนี่มันอาจภาพมันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเรื่องความมั่นใจเพราะมันเพิ่งจะเริ่มเดินเดินมาได้ในระยะหนึ่งแต่คราวนี้สิ่งที่เราจะทำให้เขามีความมั่นใจได้อะก็คือเราก็จะต้องทำในส่วนที่เรารับเข้ามาเนี่ยอันดับแรกเนี่ยต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับบุคลากรที่ย้ายมา สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ว่าอบจ.สุโขทัยเนี่ยมีความพร้อมที่จะดูแลพวกเขามีการสนับสนุนในด้านบุคลากรในเรื่องความก้าวหน้าของเขา เรื่องวัสดุอุปกรณ์สถานที่ตรงนี้เราสามารถที่จะเติมเต็มหรือช่วยดูแลเขาได้คราวนี้ท่านก็เปิดโอกาสว่าถ้าใครที่มีคุณสมบัติครบถ้วนและพร้อมที่จะขึ้นระดับที่สูงขึ้นท่านยินดีสนับสนุนตอนนี้ทุกๆท่านรพสตเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผอ.รพสตท่านก็ยื่นขอปรับระดับขึ้นเป็นชำนาญการพิเศษกันนะคะ
ครับสวัสดีครับผมนายคมสันดีจูนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านด่านนะครับอำเภอบ้านด่านนาหอยจังหวัดสุโขทัยครับสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยครับ สำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านด่านนะครับก็ได้ถ่ายโอนมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ตั้งแต่วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ พื้นที่นะครับของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ขนาดกลางนะครับมีประชากรประมาณ ห้าพัน คนเศษนะครับมีทั้งหมดแปดหมู่บ้านนะครับ มีเจ้าหน้าที่ข้าราชการทั้งหมดสามท่านนะครับมีลูกจ้างเหมาบริการสี่ท่านนะครับรวมเป็นเจ็ดท่านครับ สำหรับวิสัยทัศน์ในการพัฒนารพสตนะครับก็อยากจะพัฒนาอยู่สี่พัฒครับพัฒนาแรกก็คือพัฒนาสภาพสถานที่อาคารอุปกรณ์ให้มันทันสมัยนะครับแล้วก็ให้มีความพร้อมในการใช้งานนะครับ ภาพที่สองคือพัฒนาบุคลากรนะครับให้มีความรู้ความสามารถในการที่จะทำงานนะครับเกี่ยวกับวิชาชีพที่ตนเองรับผิดชอบให้ให้มีความเชี่ยวชาญนะครับในการทำงานนะครับภาพที่สามก็คือการพัฒนาคุณภาพการบริการนะครับก็คือเราก็ต้องให้ได้คุณภาพบริการหน่วยบริการปฐมภูมินะครับให้ให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานสำหรับภาคที่สี่นะครับก็คือการเรื่องพัฒนาเรื่องการบริการนะครับก็อยากจะพัฒนาให้ครอบคลุมทุกด้านนะครับในเรื่องการ ไม่ว่าแต่การ รักษาป้องกันส่งส่งเสริมฟื้นฟูนะครับแม้ถึงกระทั่งงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ คนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับหรือกำลัง ลังเลนะฮะ ก็อยากจะสร้างความเชื่อมั่นก็คือ ผมเข้ามาแล้วผมไม่ผิดหวังนะครับอย่างน้อยนะครับ ความก้าวหน้า นะฮะความก้าวหน้าของเราเนี่ยฮะมันอยู่ที่เราเองเลยนะครับเรามีความสามารถเท่าไหร่ท่านก็ไปถึงนะครับท่านเปิดกรอบด้วยตำแหน่งเลขของเราเองเลยในเรื่องการทำงานนะท่านก็ทำงานได้อาจจะทำงานได้ดีกว่าเดิมเพราะว่าตัวชี้วัดหรือว่า มาตรฐานต่างๆเนี่ย การประเมินต่างๆการประกวดการอะไรอาจจะลดลงนะครับอันนี้ท่านก็ได้ทำงานกับสิ่งที่ท่านชอบได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับสวัสดิการต่างๆไม่มีน้อยลงแม้แต่สักเรื่องนะครับค่าตอบแทนต่างๆนะครับอาจจะมีพิเศษด้วยนะฮะอาจจะมีโบนัสปลายปีนะครับเนาะอาจจะมีค่าเช่าบ้านบางที่นะฮะที่จะได้นะครับแล้วก็อาจจะได้สู่ชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญในอนาคตต่อไปนะครับ ขอขอการันตีเลยครับนะ
ชื่อสำเนียงอินยอดอายุเจ็ดสิบโรคเบาหวานแล้วก็ความดันที่รักษาก็นานแล้วแต่มานี่ในราวสองสามปีแล้วเพราะที่นี่เขาบริการดี ทันใจไปโรงพยาบาลคนมันเยอะ
ค่ะดิฉันนางจแลมชูเนตรค่ะวันนี้ก็มารู้สึกเจ็บเจ็บข้อมือจ้ะบ่อยเล็กๆน้อยๆก็มาที่โรงพยาบาลที่อนามัยนี่แหละค่ะไวรวดเร็วหน่อย <laughs> ไม่ต้องไปรอคิวนานที่โรงพยาบาลค่ะ เดินทางก็สะดวกหมอก็เป็นกันเองค่ะก็บริการดีอย่างนี้ตลอดอ่ะจ้ะบุคลากรเยอะขึ้นนะเวลานี้นะมีมีหมอมีอะไรมาเพิ่มเยอะขึ้น สะดวกสบายจ้ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังภารกิจการถ่ายโอน หลายทิศทางมีการพัฒนาที่ดีขึ้น ผู้ให้บริการก็มีความสุข ผู้รับบริการก็มีความสุข ช่วงหน้าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปพบผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ อาจารย์หมอแพทย์หญิงสุภัตราศรีวณิชยากร ท่านยังอยู่กับเรา ท่านจะให้แนวคิดและแนวทางในอนาคตของภารกิจการถ่ายโอนจะเป็นอย่างไร เราไปฟังกันค่ะ
จริงๆคล้ายๆแบบนั้นคือเราอยากเห็นเป็นหน่วยเบ็ดเสร็จนะอาจจะไม่เรียกว่าคับดีกว่าถ้ามีภาษาเราเรียกว่า Community Health Center เป็นศูนย์สุขภาพชุมชน ซึ่งดูแลทุกเรื่องทุกอย่าง และเป็นส่วนที่ดูแลประจำกับชาวบ้าน อยู่ชีวิตชาวบ้านในหมู่บ้านหรือกลุ่มคนก็ได้ คือเพราะบางทีเดี๋ยวนี้ชาวบ้านเราไม่ค่อยอยู่ติดบ้านเนาะเราอยู่ติดอื่นแต่อยู่ติดกับชุมชน เราเรียกว่าเป็นศูนย์สุขภาพ ชุมชนที่ดูแลอย่างผสมผสาน คู่กับประชาชนเป็นที่ปรึกษากับประชาชนในในส่วนนั้นนะคะซึ่งนั่นหมายถึงมีบริการเบ็ดเสร็จทั้งรักษาส่งเสริมป้องกันฟื้นฟู บวกกับเรื่องพัฒนาคุณภาพชีวิตต่างๆกันด้วยเราอยากเห็นภาพแบบนั้น ในแง่ผลลัพธ์แต่วิธีบริหารจัดการเนาะเราคิดว่าเป็นแบบนั้นเนี่ย ก็ไม่เหมือนโรงพยาบาล และก็ไม่เหมือนรพสตปัจจุบัน ถูกไหมคะ อาจจะต้องมีภาพบางอัน ซึ่งบางที่นี้เขาเป็นเหมือนกับศูนย์ของชุมชนนะชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจ่ายเงินได้ด้วย บางอย่างช่วยจ่ายด้วยร่วมบริหารได้ด้วยคือถ้าเป็นแบรนด์ว่าชุมชนเข้ามาร่วมบริหารร่วมอะไรด้วยอันนี้ก็เป็นภาพ อนาคต ภาพฝันอยู่ในส่วนนั้นที่เราเห็นการมีส่วนร่วมจริงๆในขณะเดียวกันก็อาจจะมีมือวิชาชีพ ที่เข้ามาดูด้านเทคนิคเพราะบางอย่างเราทำไม่ได้หรอกเพราะอย่างงานโรงพยาบาลซึ่งมันซับซ้อน เราทำแบบบางอย่างมันก็ไม่คุ้มไม่มีประสิทธิภาพพอ นั้นรูปแบบบริหารจัดการอาจจะมีหลายรูปแบบ นิดหนึ่งที่อาจจะเป็นรูปแบบที่ รพสตถูกอัปเกรดนะเป็นศูนย์ อาจจะมีการเขาเรียกว่าทำสัญญาหรือ contract เนาะกับภาคเอกชนหรือภาควิชาชีพ เข้ามารับเงิน เพื่อให้บริการ แต่ไม่ได้รับเป็นเงินเดือน แต่รับเป็นผลงาน และทำงานร่วมกัน โดยที่เหมือนกับเป็นสัญญาทำงานร่วมกันเป็นช่วงๆทำงานไม่ดีเธอก็เอาเขาออกก็ได้อะไรประมาณนี้เพื่อไม่ให้รู้สึกผูกขาด แบบเป็นแบบราชการเนาะแต่เราคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยฝีมือ การบริหารจัดการรูปแบบใหม่ๆ และอีกอันหนึ่งก็คือต้องใช้เทคโนโลยีด้วยเนาะหรืออาจจะพูดว่างานภาพตรงนี้เราอาจจะไม่ได้เน้นว่าเป็นโอ้ยศูนย์ดูแล ซอมซ่อแล้วไม่เก่าๆนะเราคิดว่ามันมีสิทธิ์ที่เป็นภาพศูนย์สมัยใหม่ มีเขาเรียกว่ามีระบบ เทเล ระบบวิดีโอประจำบ้านในกรณีที่บ้านที่อยู่ชุมชน ที่เป็นคนติดบ้านติดเตียง มีกล้อง เราอยู่ตรงกลางเราสามารถเห็นคนไข้ได้ที่อยู่ตามบ้านติดตามเหมือนเราเรียกว่าเราวอร์ดนะแทนที่จะไปอยู่ตรงนั้นได้บางทีเราไม่มีแรงเดินทางเราก็ใช้ระบบเทเล โทรศัพท์ไลน์หรือวิดีโอกล้องเนี่ยทำให้เกิดระบบตรงนั้นได้นะคะหรือประเด็นเรื่องเมื่อกี้ลืมพูดไปเรื่องฟันเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้ก็ถือเป็นบริการพื้นฐานที่ที่ทำได้หมด ระบบโมบายก็ทำได้ นะเดี๋ยวนี้ทันตกรรมเคลื่อนที่เขามีรถโมบายเนาะ เอ็กซเรย์เคลื่อนที่ก็มีเนาะบางอย่างแต่ภายใต้เคลื่อนที่เนี่ยยังไงก็ตามต้องการความต่อเนื่องเนาะ เราไม่อยากให้ไปทำแบบ เหมือนกับหน่วยเคลื่อนที่ทำเสร็จแล้วก็หายไปทำเสร็จแล้วหายไปสำคัญคือความต่อเนื่องอันนี้คือฐานที่สำคัญนะคะนั้นนั้นคือภาพที่เราอยากเห็นนะ โดยสรุปคือภาพบริการที่ผสมผสานชีวิตคนได้ดีขึ้น ภายใต้บริหารจัดการก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนทั้งรัฐทั้งเอกชนทั้งประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น รวมถึงการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาประกอบกับเทคโนโลยีพื้นฐานเนาะ เราลืมพูดไปอย่างแพทย์แผนไทยใช่ไหมแต่นี้ก็ ก็มีอะไรเยอะแพทย์ทางเลือกก็มี เราก็อยากเห็นการผสมผสานเรื่องแพทย์ทางเลือก แพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยอะไรต่างๆสมุนไพรต่างๆเข้ามาผสมผสานด้วยไม่ใช่ต้องใช้ยาอะไรต่างๆตรงนี้อย่างเดียวหลายอย่างไม่ต้องใช้ยาเนาะกระบวนการเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต แบบถ้าบอกภาษาใหม่เรียกว่า wellness นะ ศูนย์ สุขภาพเนาะบางอย่างในศูนย์สุขภาวะบางอย่างเนี่ยคล้ายๆสปาแต่สปาแบบ สำหรับคน ชาวบ้านก็ใช้ได้เนาะราคาพื้นฐานอะไรแบบนี้มันน่าจะมีพวกนี้ด้วยประมาณนั้นค่ะ ก็ถ้าพูดกันว่าอนาคตจะถ่ายโอนเพิ่มขึ้นไหม เราคิดว่าน่าจะดูจากความพร้อมพร้อมของทั้งสองข้าง คือถ้าเราเร่งรีบภายใต้ที่อยากจะให้ได้จำนวน อาจจะมีปัญหา เราไม่อยากเห็นการถ่ายโอนเพื่อ จะเอาชนะกันเนาะ หรือเพื่อจะมองว่าฉันจะได้ประโยชน์อะไรต่างๆบางอย่างอย่างนี้ยังไงอาจจะต้องดูความพอดีนะคะเราก็เข้าใจทั้งสองข้างทั้งสองถามทีมเนาะในในส่วนนี้ในแต่ละมุม อาจจะต้องดู แล้วเราก็ยังคิดอยู่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยอย่างอบจไหนที่เขาเงินไม่เยอะนะ หรือพื้นที่ลำบากเขาดูไม่ค่อยอยากรับถ่ายโอนเท่าไหร่หรอก เขาไม่มีเงินและไม่มีอะไรกำลังจ้าง ก็เป็นเรื่องที่ที่นั่นรัฐะเนาะรัฐะต้องเข้ามาดูแล และเราอยากให้เห็นภาพที่มองแบบเกลี่ยเกลี่ยทรัพยากรตรงนี้มากกว่าเนาะในในส่วนเนี้ยเป็นเป็นประเด็นที่สำคัญเลยเนาะในในจุดนั้น
เป็นอย่างไรบ้างคะ แนวคิดและแนวทางของอาจารย์หมอน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ สัปดาห์หน้าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่จังหวัดอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ กับรายการ REFORM พลิกโฉมรพสต รายการที่ทำให้คุณผู้ชมรู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งที่ควรรู้ของการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขของประเทศไทย พบกันทุกวันอาทิตย์เวลา เจ็ดโมงเป็นต้นไป อย่าลืมติดตามชมย้อนหลังทุก อี พี ได้ที่ YouTube Channel พิมพ์ REFORM พลิกโฉม รพจุดสตจุด ขอขอบคุณคลินิกบ้านคุณสุข พร้อมสนับสนุนการแพทย์แผนไทย และสมุนไพรไทยสู่ทุกชุมชน และขอบคุณสถานที่สวยๆ ของโครงการ Citizens ดอนเมืองสงประภา บาย พริมสิริ สำหรับอาทิตย์นี้ สวัสดีค่ะ